ช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามีคำแนะนำดีๆในการเลือกน้ำมันประกอบอาหารเลือกอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพค่ะ ร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เอกราชบำรุงพืช อาจารย์ประจำวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะต้องบอกว่า
ครับผม
น้ำมันที่เราใช้ในการประกอบอาหารมีหลายชนิดมากๆเลยนะคะเวลาที่เราเดินไปเพื่อจะซื้อน้ำมัน
ครับ
โอ้โห ทำไมมีเยอะขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไรดี มีทั้งน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันเมล็ดชา
ครับ
น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์มเยอะมากเลยค่ะ แต่ละชนิดมันมีประโยชน์แตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
จริงๆแล้วเรื่องของประโยชน์เนาะมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของกรดไขมัน
ค่ะ
ที่อยู่ในน้ำมันแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเลือกปรุงประกอบอาหารเนี่ยเราก็จะมองหลักๆเลยเนาะโดยทั่วไปผู้บริโภคทั่วไปก็จะมองว่าเฮ้ยฉันจะใช้ทอดจะใช้น้ำมันอะไร
ค่ะ
จะใช้ผัดใช้น้ำมันอะไรหรือจะใช้ทำน้ำสลัดนะบางทีแบบไม่ได้ผ่านความร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะจะใช้น้ำมันอะไร
โอ้
นะมันก็ขึ้นอยู่กับจุดเกิดควันอันนี้คือในแง่มุมของการประกอบอาหารนะแต่ในแง่มุมของสุขภาพเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อ๋อแสดงว่าเวลาที่เราจะเลือกน้ำมันไม่ว่าจะเป็นทอดผัดหรือไม่ได้ผ่านความร้อนเราควรจะเลือกคนละชนิดกันเหรอคะ
ถูกต้องครับผมเพราะว่าทอดเนี่ยเราทอดโดยเฉพาะทอดทุ่มๆทอดนานๆ
ค่ะ
บางคนทอดไก่
ทอดไก่ทอด
ไก่ทอดหมูทอดทอดท่วมทอดนานต้องใช้น้ำมันที่ทนความร้อนนะได้สูงคือจุดเกิดควันหรือ
ค่ะ
smoking point เนี่ยสูงไอ้เจ้า smoke point เนี่ย ถ้าทอดนะครับมันควรจะทนความร้อนได้สูงกว่า180องศาไม่งั้นถ้ามันทนได้ไม่ดีนะมันก็ทำให้เกิดสารก่อมะเร็งขึ้น
อ๋อ
ทำให้เกิดพวกสารโพล่าทั้งหลายแหล่ซึ่งก่อให้เกิดมะเร็งขึ้นถ้าเราใช้น้ำมันที่ไม่ได้ทนความร้อนได้ดีได้นาน
ค่ะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทอดไหม้
ถูกต้องครับผมไม่ได้ไหม้ไม่ได้เกรียมแต่ใช้น้ำมันที่มีจุดเกิดควันหรือทนความร้อนได้น้อยแต่เราเอาไปใช้
เกรียมแต่ว่า โอ้ ก็มีเนี่ย
ไม่เหมาะสมกับชนิดประเภททอดนะซึ่งทอดส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะใช้กันน้ำมันหมู
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันปาล์ม
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวได้ด้วยเหรอคะ
ก็สามารถใช้ทอดได้ครับแต่บางคนอาจจะไม่ชอบในลักษณะของกลิ่น นะครับพวกแบบเอ๊ะมันมีกลิ่นเฉพาะตัวของมะพร้าวเอง
ค่ะ อ๋อ
นะครับส่วนใหญ่ก็น้ำมันหมูน้ำมันปาล์มนะครับซึ่ง
ทอดแล้วกรอบอร่อยนะคะ
เหมาะ ถูกต้องครับโดยเฉพาะน้ำมันปาล์มนะเราทอดแล้วเราแบบโอ้ยมันกรอบมันอร่อยเพราะมันมีไขมันอิ่มตัวอยู่สูงมันทนความร้อนได้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ในแง่ของสุขภาพ
ค่ะ
นะถ้าเราใช้น้ำมันปาล์มเยอะกินน้ำมันปาล์มมากนะน้ำมันปาล์มเนี่ยมันจะมีกรดไขมันที่ชื่อว่าปาล์มิเตต ชื่อมันก็บอกอยู่น้ำมันปาล์มไอ้ไขมันปาล์มิเตตเนี่ยเป็นกรดไขมันสายยาวร่างกายย่อยได้ยากก็จะหลงเหลือเก็บสะสมเป็นไขมัน ได้ง่าย
อืมเพราะฉะนั้นคือกินของทอดแล้วก็มีน้ำมันแล้วแถมยังมีปามิเตตเข้าไปอีกทำให้เราแบบมีไขมันเพิ่มขึ้นไปอีกอ้วนไปอีก
นี่แหละกรดไขมัน ถูกต้องครับก็อ้วนแล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรังได้นะแล้วถ้ากินของทอดถ้าใช้น้ำมันปาล์ม
ค่ะ
น้ำมันปาล์มเหมาะสำหรับทอดก็จริงแต่คนกินแต่น้อย
อืม อืม
นะ ทั่วไปร้านค้าทั่วไปส่วนใหญ่ทอดก็จะเป็นน้ำมันปาล์ม
ค่ะนั่นแบบนี้เรา
น้ำมันหมู
มีได้ไหมคะแบบแทนกันได้ไหมคะ
น้ำมันหมูได้ไหมนะน้ำมันหมูก็จะ พูดง่ายๆบางคนบอกดีกว่านะถ้าอาจารย์พูดตรงๆก็คือมันแย่น้อยกว่า
อืม
เพราะในน้ำมันหมูเนี่ยมันจะมีกรดไขมัน ชนิดที่เรียกว่าโอเมก้า 9เนี่ยอยู่ด้วย
ค่ะ
สามารถใช้ทอดได้แต่อาจารย์ก็ไม่แนะนำให้น้ำมันหมูทอดเป็นสรณะผัดเป็นสรณะทุกอย่างใช้น้ำมันหมูหมดก็ไม่แนะนำอีกนะถ้า
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าร่างกายเราต้องการกรดไขมันที่หลากหลาย
อืม
มันไม่ได้แบบต้องการเฉพาะกรดไขมันที่อยู่ในน้ำมันหมูอย่างเดียวนะครับแล้ว
ค่ะ
น้ำมันหมูมันก็มีไขมันอิ่มตัวอยู่ด้วยส่วนหนึ่งนะเกือบครึ่งนะครับแล้วถ้าทอดเนี่ยใช้น้ำมันหมูโอเคนะน้ำมันมะพร้าวโอเค
ค่ะ อืม ค่ะ
นะสำหรับการทอด
ค่ะ
นะน้ำมันปาล์มลดละเลี่ยง
ถ้าน้ำมันปาล์มคือต้องลดละเลี่ยง
ถูกต้องครับผมแต่มันทอดแล้วมันกรอบมันอร่อยนะ
มันอร่อยมันอร่อยค่ะ
งั้นแล้วมันขึ้นกับปริมาณที่เรากินด้วยครับ น้ำมันเนี่ยกินได้เนี่ยแนะนำนะตามข้อแนะนำเนี่ยไม่ควรเกิน6ช้อนชาช้อนกาแฟครับ
อืม ค่ะ
ช้อนชาเนี่ย6ช้อนชาถ้าใส่ช้อนชาเนี่ย
นิดเดียวเลยนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเอาไปทอดทีเราทอดท่วมเลยนะคะ
ต่อวัน บางทีมันอมน้ำมันนะเราทอดไข่บางทีมันก็อมน้ำมัน
ค่ะ อมน้ำมันเหมือนกับไข่เจียวนี่ก็อมน้ำมันมาก
ใช่ครับผมใช่แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณที่กินด้วยชนิดก็สำคัญนะแล้วทอดเนี่ยก็คือแนะนำเป็นน้ำมันหมู
อืม อืม
โอเคสำหรับแบบว่าทอดนะครับหรือน้ำมันมะพร้าวก็ใช้ทอดได้แต่บางคนไม่ชอบกลิ่นรสนะครับน้ำมันปาล์มก็พยายามลดละเลี่ยงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็เพื่อสุขภาพนะคะเราอาจจะต้อง
ถูกต้อง
เลือกสิ่งที่ดีเพื่อตัวเราเอง
ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะ อาจารย์คะและอย่างน้ำมันเหล่านี้เราสามารถนำมาใช้ซ้ำได้ไหมคะ
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันทุกชนิดอาจารย์ไม่แนะนำให้ใช้ซ้ำเนาะเพราะว่ามันจะการทอดซ้ำๆๆๆเนี่ยจะทำให้เกิดสารก่อมะเร็งนะแต่บางคนบอกว่าเอ้ยก็มันไม่เห็นดำเลย
อืม ค่ะ
มันไม่ดำให้เห็นด้วยตาบางชนิดแต่ว่ามันมีผลทำให้เกิดสารก่อมะเร็งแล้วเกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายฉะนั้นแล้วเนี่ยเต็มที่เลยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ควรเกิน2ครั้ง
อ่ะถ้าเราอยากจะประหยัดเนอะบางคนอยากจะประหยัดแบบโอ้โหใส่ของทอดไปเยอะเลยเหรอน้ำมันเยอะมากอยากจะเอากลับมาใช้ซ้ำแค่2ครั้งพอ
อยากประหยัดเข้าใจ 2ครั้งพอหรือวันนี้ทอดไข่เจียวและเหลือปุ๊บเอามาผัดผักจบ
อืม เออแค่นั้นพอ
ถูกต้องไม่ใช่ว่าทอดนานๆแล้วเอามาทอดนานๆอีก
แล้วมันเก็บได้ไหมคะอย่างบางคนถ้าเราทอดวันนี้อาจจะบอกว่า2ครั้ง2ครั้งเราทอดเก็บไว้
ไม่ใช้เลยทันที
<laughs> ไม่ทันเลยทันทีค่ะ
ถ้าเก็บเนี่ยควรจะมื้อถัดไปในวันเดียวถ้าข้ามคืนเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้น้ำมันเนี่ยเกิดการเหม็นหืน
อืม
และเกิดอนุมูลอิสระขึ้น
อืม
ซึ่งไม่ดีกับสุขภาพ
นะคะ
แล้วไม่ควร
ค่ะและอย่างบางคนไปซื้อน้ำมันที่เขา
ใช้แล้ว
ใช้แล้วอย่างนี้จะส่งผลต่อสุขภาพของเรายังไงบ้างคะ
อันนี้ก็ไม่แนะนำเช่นเดียวกันเนาะน้ำมันใช้แล้วบางทีเป็นปี๊บเลยราคาถูกเพราะเราเห็นว่าเฮ้ยมันถูกนะเป็นแกลลอนเลยใส่มาเนี่ย
ค่ะ มันถูก ค่ะ
นะเขาก็จะมีวิธีการใช้แป้งสาลีใส่น้ำอะไรเข้าไปเพื่อทำให้ปรับให้มันใสขึ้น
เราเห็นว่ามันใสคิดว่าดี
ถ้าเราเห็นว่ามันใสนึกว่ามันเฮ้ยหลอดเลือดเราคงไม่เป็นไรมั้งจะใสๆแต่จริงๆแล้วไม่มันก็ไปทำลายหลอดเลือดทำลายสุขภาพร่างกายทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดสนิมเหล็กในร่างกายได้เช่นเดียวกัน
เพราะมันใสอยู่ อืม ค่ะ อ๋อ
ส่วนน้ำมันผัดนี่มีหลายชนิดมาก
ค่ะ ค่ะ
นะน้ำมันรำข้าวอย่างแรกเลยอันนี้อาจารย์แนะนำนะครับเพราะว่ามันมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวหรือโอเมก้า 9 อยู่สูงในน้ำมันรำข้าว
แล้วจะช่วยยังไงกับสุขภาพของเราคะ
ช่วยลดไขมันเลวที่เราชอบเรียกว่า LDL คอเลสเตอรอล
อื
ลดการอักเสบได้ด้วยนะครับในน้ำมันรำข้าวในน้ำมันเมล็ดชาอันนี้ก็ทนความร้อนได้ดีเหมาะสำหรับการเอามาผัดเหมือนกันนะบางคนถ้าไม่ได้ทอดนานนะครับน้ำมันรำข้าวก็ทอดได้น้ำมันเมล็ดชาก็ทอดได้
ม ค่ะ ค่ะ แล้วมันจุด ที่จะเกิดควัน
ทนความร้อนใช่ไหมครับ 200กว่าครับประมาณ220 230 สามารถที่จะใช้ทอดได้เช่นเดียวกันแต่ก็ไม่ได้ทอดท่วมทอดนานอะไรมากนะครับทอดปงทอดปลานะปลาทูตัวเล็กอะครับโอเคอยู่นะได้อยู่แล้วก็ใช้ผัดได้เลยนะครับน้ำมันรำข้าวน้ำมันเมล็ดชาน้ำมันถั่วเหลืองคนก็นิยมเอามาผัดกันนะครับแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ค่อยแนะนำให้รับประทานมากเพราะในน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยมีกรดไขมันที่ชื่อว่าโอเมก้า
ค่ะ อ๋อก็ยังเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
6 ซึ่งเป็นกรดไขมันที่จำเป็นสำหรับร่างกายนะแต่ถ้าเรากินเกินจำเป็นกินเยอะเกินมันจะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังได้
ค่ะ อืม
แล้วน้ำมันถั่วเหลืองเราก็ ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ขายก็จะใช้ผัดกันเยอะจริงๆแล้วก็หันมาใช้น้ำมันรำข้าว
แล้วน้ำมันทานตะวันล่ะคะ
ก็จะดีกว่า ทานตะวันก็จะมีโอเมก้า 6 อยู่เยอะเช่นเดียวกัน
อื ม
นะแต่ว่ามันมีอื่นๆด้วยนะไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอเมก้า
ค่ะ
3 จริงๆแล้วโอเมก้าเนี่ยจะมี369จริงๆแล้วมันก็มีแต่ขึ้นอยู่กับว่าในน้ำมันนั้นเนี่ยมีสัดส่วนของโอเมก้าไหนอยู่เยอะ
ค่ะ
แต่ตัวไหนสูงหน่อยโดดเด่นหน่อย
อ
อย่างโอเมืก้า
ม
9 เนี่ยดีต่อใจ พบมากในน้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดชาน้ำมันคาโนล่าคุณต้นอ้อเคยได้ยินไหมครับ
อืมได้ยินค่ะอืม
น้ำมันคาโนล่าก็มีโอเมก้า
ค่ะ
9 อยู่สูงพวกนี้ใช้ผัดได้หมดเลย นะครับน้ำมันมะกอกก็เช่นเดียวกันนะมีโอเมก้า 9 อยู่สูงมาก
ใช้ผัดได้ไหมคะ
ใช้ผัดได้ไหมก็มันจะมีสูตรทุกวันนี้นะสำหรับผัดเขาก็จะเขียนไว้เลยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนใช้น้ำมันมะกอกเนาะก็จะใช้แบบ น้ำมันมะกอกแบบ extra virgin
อาใช่มันแตกต่างกันยังไงคะระหว่างน้ำมันมะกอกที่ไม่มี extra virgin มันจะเวลาที่เราไปซื้อนะเราจะเห็นในฉลากข้างหน้าเลย extra virgin กับธรรมดา
คือ ครับผม บางทีแบบที่มันสกัดแบบ extra virgin เลยหรือว่าสกัดเย็นบางทีเขามีการสกัดเย็นด้วยอะไรด้วยมันจะมีสารอาหารมากกว่า
อืม อื
แล้วมันเหมาะสำหรับเอามาทำพวกน้ำสลัดเพราะเราจะได้คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยจากมันเนี่ยสูงกว่า
ม ค่ะ อื
นะมันในน้ำมันมะกอกเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห
ม ค่ะ
พูดง่ายๆว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของอาหารที่ดีต่อใจเลยที่เขาเรียกว่า Mediterranean Diet
อื้อฮื
คุณต้นอ้อเคยได้ยินใช่ไหมครับ Mediterranean Diet นะเป็นอาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ดีโดยเขาใช้น้ำมันมะกอกนี่แหละ
อค่ะ ค่ะ
นะทำน้ำสลัดเอยอะไรเอยทั้งหลายแหละมันมีโอเมก้า 9 อยู่สูงแล้วมันมีสารพฤกษเคมีนะพวกโพลีฟีนอลทั้งหลายแหละหรือสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในน้ำมันมะกอกเนี่ยอยู่สูง
ค่ะ ค่ะ
ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ
อืม
และโรคสมองเสื่อมด้วย
นี่ค่ะ อันนี้เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วอย่างน้ำมันมะกอกที่เป็นแบบ extra virgin เราสามารถที่จะรับประทานแบบสดๆได้ไหมคะคือใช่คือเหมือนแบบเทแล้วใส่ช้อนโต๊ะแล้วเรากินเลยอย่างเงี้ยค่ะได้ไหมคะ
ยกซดใช่ไหมอาจารย์ เข้าใจ กินได้ไหมอาจารย์แนะนำให้เอามาปรุงราดในผักในสลัดดีกว่าถูกต้องครับโดยเฉพาะในผักทั้งหลายแหล่เนี่ย
ใส่น้ำสลัดอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะ
บางชนิดเนี่ยมันเป็นสารที่ละลายได้ในไขมัน นะครับพวกแคโรทีนอยด์พวกตระกูลแคโรทีนอยด์ทั้งหลายแหล่จากผักเนี่ยสารพฤกษเคมีเหล่านี้เรากินกับน้ำมันมะกอกเนี่ย
ค่ะ อืม
มันทำให้ร่างกายดูดซึมและเอาสารเหล่านี้ที่มีประโยชน์เนี่ย พวกสารพฤกษเคมีเหล่านี้เข้าไปใช้ได้เต็มที่มากขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นคือแทนที่เราจะกินแบบสดๆเพียวๆเรามากินกับผักผลไม้แบบนี้มันทำให้มีสารอาหารเข้าสู่ร่างกายเรามากกว่า
ถูกต้อง ดีกว่า เข้าสู่ร่างกายถูกต้องครับเราไหนๆเหมือนแบบเฮ้ยจะกินมันเพียวๆอ่ะยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว
ค่ะ เออต้องแบบนั้นดีกว่านะคะ
ได้ใยอาหารด้วยอะไรด้วยไม่งั้นเนี่ยซดแต่น้ำมันโดยเฉพาะน้ำมันมะพร้าวนะอาจารย์ ฝากไว้นิดนึงนะถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้ยกซด
ทำไมคะ
นะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเพราะว่า อย่าลืมนะครับไขมันดีไขมันเลวนะจะดีหรือไม่ดีเนี่ย1ช้อน โต๊ะหรือ1ช้อนกินข้าวเนี่ยมันให้พลังงานเท่ากันคือปริมาณของมันเนี่ยจะไขมันดีไขมันเลว1กรัมให้พลังงาน9แคลอรี่เท่ากัน
อืม ค่ะ
นะแล้วคุณต้นอ้อกิน1ช้อนกินข้าว
เออ ค่ะ
ให้135แคลอรี่ถ้าคุณต้นอ้อบอกว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยกิน3ช้อนเช้ากลางวันเย็น400กว่าแคลอรี่นั่นคือกินข้าวเท่ากับกินข้าวเนี่ย4ทัพพีเลยนะ
อืม โอ้โฮ
แล้วเยอะอยู่แล้วเราใช้ปรุงประกอบอาหารดีกว่าที่จะมายกซด
เออ ค่ะเออ
พวกนั้นเราก็เลือกให้เหมาะสมนะครับนะแล้วพอจะรู้แล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ว่าตอนนี้ใช้ผัดน้ำมันรำข้าวน้ำมันเมล็ดชาน้ำมันคาโนล่า
อืม ค่ะ
นะพวกนี้ก็ได้เนาะเพราะทั่วไปข้างนอกเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้น้ำมันถั่วเหลืองกันเยอะ
เพราะฉะนั้นก็คือลองปรับดูเพื่อ
ถูกต้องครับ
คือดีต่อผู้บริโภคด้วยเพราะว่าสารอาหารก็มากขึ้นด้วย
อือหือ
แล้วก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้ก็ดีกับผู้ประกอบการด้วยเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเห็นว่าน้ำมันเนี่ยดีต่อใจแล้วไม่ควบคุมปริมาณการกิน
ก็ยังกินของทอดเยอะอยู่นะคะมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะอยู่ เพราะถือว่าเฮ้ยอันเนี้ยใช้น้ำมันรำข้าวทอดนะ
มีประโยชน์แล้ว
ฉันกิน snack บางทีดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
healthier มันดีกว่าที่มีอยู่เดิมดีกว่าใช้น้ำมันปาล์มทอดใช้น้ำมันรำข้าวทอดก็เลยกินไปเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะ ก็ยังเป็นของทอดอยู่นะคะ
นะครับ พลังงานก็จะเกินมากไขมันก็จะสูงเกิน
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ดีต่อสุขภาพของเรานะคะเลือกน้ำมันประกอบอาหารให้เหมาะสมในแต่ละประเภทค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เอกราชบำรุงพืชที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม